นะครับเราก็มาถึงคำถามข้อที่ สี่ กันนะครับ คำถามข้อที่ สี่ ก็มีการกำหนดสมการเชิงอนุพันธ์มาให้ เหมือนเดิมนะครับหนึ่งตัว คำถามของเขาเขาบอกว่าจงแปลงให้อยู่ในรูปของสมการแบร์นูลี นะครับพร้อมทั้งหาคำตอบแปลว่าตรงนี้มีสองคำถามด้วยกัน นะครับ อ่ะอันนี้เรามาวาดฟอร์มกันก่อนนะครับเขียนฟอร์มกันก่อนว่าตัว Bernoulli equation เนี่ย นะครับ มันมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไง นะครับ จะได้รู้ว่าเราควรจะจัดรูปแบบไหน นะครับ สมการแบร์นูลีของเรานะครับก็จะอยู่ในรูปของฟอร์ม dy by dx นะครับ บวก px y เท่ากับ qx ครับ y ยกกำลัง n ครับ ซึ่งนะครับส่วนสำคัญก็คือ dy by dx y แล้วก็ y ยกกำลัง n นั่นเองสามตัวนี้นะครับจะต้องอยู่ตามฟอร์ม pattern แบบนี้นะครับก็คือ dy by dx เราเจอแล้วครับมี นะครับแต่คราวนี้ฝั่งที่เป็น dy by dx เนี่ยจะเห็นได้ว่าต้องมี y ยกกำลังหนึ่งเนี่ยไปอยู่ด้วย นะครับไปอยู่ด้วยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเห็นได้ว่าจะต้องเป็น y ที่ยกกำลังตัวเลขตัวอื่น นะครับที่ไม่ใช่หนึ่งหรือศูนย์ นะครับ อ่ะเราก็มาดูครับอ่า dy by dx มีแล้วตัวในโจทย์เราหาครับ y ที่มันยกกำลังหนึ่งกับที่ไม่ใช่หนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมี y กำลังสองกับ y กำลังหนึ่ง นะครับตัวนี้ ดังนั้น เราก็ต้องทำการย้ายข้างให้ได้เพื่อ y เนี่ยต้องมาอยู่ข้างเดียวกับ dy by dx นะครับแปลว่า y ตัวนี้แหละจะต้องมาอยู่ข้างเดียวกับ dy by dx ตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ครับมีส่วนข้างล่างเราทำการแจกส่วนเข้าไป นะครับ dy by dx ของเราเท่ากับนะครับตัวนี้เราแจกส่วนเข้าไปเลย นะครับเป็น y กำลังสองส่วนด้วยสามบวก x กำลังสองนะครับส่วนตัวด้านหลังก็เหมือนกันครับแจกเข้าไปเป็น สอง เอ็กซ์ วาย แล้วก็ส่วนด้วยสามบวก x กำลังสองนั่นเอง ครับ อ่าคราวนี้ pattern ของเราก็คือจะต้องย้ายตัวที่มี y ยกกำลังหนึ่งเนี่ยไปอยู่ฝั่งเดียวกับ dy by dx ให้ได้ดังนั้นเราก็ย้ายข้างครับ จากบวกอยู่เลยย้ายมาเป็นลบนะครับโดยที่ตรงนี้เดี๋ยวขอ แยกตัว y ออกไปไว้ต่างหาก นะครับก็คือใส่วงเล็บครอบแล้วก็เป็น y หรือเหมือนกันกับตัว y กำลังสองนะครับก็จะเป็นหนึ่งส่วนสามบวก x กำลังสองนะครับปิดวงเล็บก่อนแล้วก็คูณด้วย y กำลังสองนั่นเอง นะครับก็คือจะ เขียนให้อยู่ในฟอร์ม นะครับตัวนี้เพื่อที่จะได้ดูว่า px คือใคร qx คือใครอย่างง่าย นะครับ นะครับตัวนี้ดังนั้นตัวนี้เนี่ยเป็น นะครับสมการแบร์นูลีละ นะครับอ่ะก็จะจบนะครับในคำถามข้อที่ หนึ่ง ไปนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกมันมี สองคำถามนะครับคำถามที่ สอง ก็คือพร้อมตั้งหาคำตอบ ดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำการใช้วิธีแก้ปัญหาของ Bernoulli equation นะครับ นั่นก็คือการที่จะต้องแปลง Bernoulli equation ตัวนี้ให้เป็น linear equation ก่อนนั่นเองนะครับอ่ะตรงนี้โดยนะครับขั้นตอนนี้ของเราเราจะโฟกัสกันที่ตัว y กำลังสองตัวนี้นั่นเองก็คือ y ที่ไม่ใช่กำลังหนึ่งนะครับเราจะทำการเปลี่ยนกำลังมันครับ ก็คือจากกำลังสอง y กำลังสองเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นคูณด้วย y กำลังลบสองนั่นเองนะครับตลอดสมการ ดังนั้นตัวนี้ครับทั้งหมดของเรา ก็จะถูกคูณด้วย y กำลังลบสองเข้าไปทุกพจน์ตัวนี้ ตัวด้านหลังนะครับสามที่นี้อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการคิดเลขครับ มันก็จะมีบางตัวที่ตัดกันได้ก็คืออย่างเช่นพจน์หลังตัวนี้ตัดกันได้นะครับพจน์กลางตัวนี้ก็สามารถที่จะหักลบได้นะครับตัวนี้ดังนั้นตัวนี้ของเราก็เป็น y กำลังลบสอง dy by dx ลบกับวงเล็บ สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วย สามบวก x กำลังสองนะครับตัว y สองตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นกำลังหนึ่งถ้างั้นบวกกับลบสองก็ได้เป็น y กำลังลบหนึ่งนะครับเท่ากับ หนึ่ง ส่วน สามบวก x กำลังสองหลังจากนั้นเราจะทำการแทนค่าตัว v เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะได้ฟอร์มตัวสมการตัวใหม่ที่มี x กับ v ที่ทำให้เป็น linear equation นั่นเองนะครับ โดยเราจะพุ่งเป้ามาที่พจน์ตรงกลางครับ ตัวนี้ y ที่ตำแหน่งตรงกลางตัวนี้เป็นตัวอะไร เราจะกำหนดตัวนั้นให้เป็นตัว v นะครับ ตัวนี้นี่คือไอเดียของมันนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะให้ v เท่ากับ y กำลังลบหนึ่งนะครับอ่ะ v เป็น y กำลังลบหนึ่งแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยการที่เราจะแทนค่าเนี่ย y กำลังลบหนึ่งอ่ะเราสามารถแทนตัวนี้ได้ แต่มันยังไม่หมดครับ มันยังมีตัวด้านหน้าที่เกี่ยวข้องกับ dy by dx หรือก็คือการ diff นั่นเอง ดังนั้นจากการที่เรากำหนดให้ v เท่ากับ y กำลังลบหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำการ diff ตัวนี้ทั้งสองฝั่งกันนะครับ ก็จะได้กลายเป็น dv by dx นะครับต่อมาตัวนี้ครับ diff y กำลังลบหนึ่งอันนี้ตามสูตรเลยปัดกำลังมาด้านหน้านะครับ ดังนั้นก็จะเป็นลบหนึ่งนะครับกำลังของ y ลบไปอีกหนึ่งจากลบหนึ่งเลยกลายเป็นลบสองนะครับ แล้วตรงนี้ diff ไส้ก็จะเป็น dy by dx นั่นเอง นะครับ ซึ่งตรงนี้จากการเปรียบเทียบนะครับว่า y กำลังลบสอง dy by dx เนี่ยจะเหมือนกับตัวด้านหน้าเลยนะครับ จะแตกต่างแตกต่างกันตรงที่ตรงที่เรา diff มาเมื่อกี้มันจะมีลบอยู่ ดังนั้นครับเราจะทำการย้ายข้างลบหนึ่งก็คือการคูณลบหนึ่งทั้งสองฝั่งลบหนึ่งจะไปอยู่ทางฝั่ง dv by dx แทนนะครับส่วนด้านขวามือก็เป็น y กำลังลบสอง dy by dx ครับนะตอนนี้ครับเรากำหนดเป็นชื่อว่าสมการที่หนึ่งแล้วกันอ่าเราก็จะแทนนะครับ แทนค่าตัว v นะครับแล้วก็ลบหนึ่ง v dv by dx สองตัวเนี้ยที่เราหามาได้ล่าสุดเนี่ยครับนะครับในสมการที่หนึ่งแทนค่านะครับอันนี้เพื่อไม่ให้หลงนะครับเดี๋ยวไฮไลท์เป็นสีไว้ y กำลังลบหนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับแปลว่าเดี๋ยวเราเอา v เนี่ยไปเขียนแทนตรงที่ไฮไลท์สีฟ้าส่วนตัวสีเขียวเนี่ย y กำลังลบสองตัวนี้นะครับ y กำลังลบสองนะ dy by dx เนี่ยจะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง dv by dx นะครับแปลว่าณตำแหน่งที่เราไฮไลท์สีเขียวเนี่ยเดี๋ยวเราจะเขียนด้วยลบหนึ่ง dv by dx เข้าไปนะครับดังนั้นตัวนี้ของเราก็จะเป็นลบหนึ่ง dv by dx ครับลบกับวงเล็บ สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วยสามบวก x กำลังสองตอนนี้ไฮไลท์สีฟ้าครับเปลี่ยนเป็นตัว v นะครับแล้วก็เท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสามบวก x กำลังสองครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราทำการคูณลบหนึ่งเข้าไปนะครับเพราะว่าตัวหน้า diff เนี่ยต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับอันนี้เป็นลบหนึ่งไม่ได้เราก็คูณลบหนึ่งเข้าไปทุกพจน์นะครับก็จะกลายเป็น dv by dx นะครับตัวนี้ลบกลายเป็นบวกครับ สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วยสามบวก x กำลังสอง v เท่ากับลบหนึ่งส่วนสามบวก x กำลังสองนะครับซึ่งสมการตรงนี้จะกลายเป็นตัว linear equation แล้วนะครับตัวนี้อ่ะพอมันกลายเป็น linear equation แล้วเนี่ยนะเราก็จะไปแก้นะครับตัวสมการตัวนี้ด้วยวิธีของ linear นั่นเองนั่นก็คือเดี๋ยวเราไปตามหาตัว p กับตัว q กันนะครับตรงนี้อ่ะตัวนี้เดี๋ยวขอเขียนนะครับรูปแบบฟอร์มของตัว linear equation ไว้ให้นะครับก็คือเดิมเนี่ยมันจะเขียนเป็น dy by dx บวก px y เท่ากับ qx นั่นเองนะครับแต่คราวนี้ต้องมองนิดนึงเป็นตัว y นะให้มองเป็นตัว v แทน นะครับส่วน px ก็คืออยู่ที่ข้างหน้าตัว v เนี่ยก็คือตัว p แล้วก็ตัว q ครับอยู่ฝั่งนี้นี่ก็คือตัว q นั่นเอง อ่านี่คือการเปรียบเทียบนะครับ ดังนั้นนะครับตัวนี้เราก็จะให้ p นะครับ px ของเราเนี่ยก็คือเป็น สอง เอ็กซ์ ส่วนสามบวก x กำลังสอง นะครับส่วนตัว qx ของเราก็จะเป็นลบหนึ่งส่วน สามบวก x กำลังสอง นะครับ โดยที่คำตอบนะครับของสมการตัวนี้เนี่ย นะครับ ก็จะเป็น v เท่ากับ นะครับ มิวกำลังลบหนึ่งคูณกับวงเล็บ integrate มิว qx dx นะครับบวกสี่ โดยที่มิวของเราเนี่ยก็คือเป็น e ยกกำลัง integrate px dx นั่นเอง อ่าตอนนี้เดี๋ยวเพื่อให้ง่ายนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ นะครับหามิวแต่ก่อนหามิวก็ต้องไปหาตัว integrate px dx ก่อนนั่นเองนะครับตัวนี้ เพื่อเอามาหามิวแล้วเดี๋ยวเรามาหาตัว integrate นะครับเป็น step แบบนี้ นะครับเราจะทำการ หาตัว integrate นะครับ px dx กันก่อน integrate ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ ส่วนสามบวก x กำลังสองตัวนี้คือ px นะครับ dx เทคนิคการ integrate ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการลอง diff นะครับตัวส่วนก่อนถ้ามันเป็นเศษส่วนนะครับเราจะลอง diff ตัวส่วนก่อน นะว่าได้ เป็นฟังก์ชันของตัวเศษไหมอย่าง diff สามจะได้ศูนย์นะครับ diff x กำลังสองได้ สอง เอ็กซ์ นะครับซึ่งเหมือนกับตัวด้านบนเลย นะครับดังนั้นตรงนี้เราก็จะใช้เทคนิคของการเปลี่ยนตัวแปร นะครับเทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรก็คือให้ u นะครับเป็นตัวที่เรา diff เมื่อกี้นั่นเองก็คือสามบวก x กำลังสอง นะครับดังนั้น du ของเราจะเท่ากับ diff สามได้ศูนย์ diff x กำลังสองได้ สอง เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ติด dx ด้วย ครับ ทำให้ตรงนี้เนี่ยมันจะถูกแบ่งออกเป็นสองตัวด้วยกันก็คือตัว u นะครับที่เป็นแทนตรงสามบวก x กำลังสองก็คือตัวนี้ อ่ะแล้วก็จะมีเรื่องของตัว du ที่แทนลงไปตรง สอง เอ็กซ์ dx ซึ่งตรงนี้ สอง เอ็กซ์ dx นะครับมันคูณกันอยู่ นับรวมกันเป็นตัวเดียวได้เลย ดังนั้นตัวนี้ครับเราก็ทำการแปลง ก็จะกลายเป็นตรงสีเหลืองเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น du นะครับส่วนด้านล่างตรงสีเขียวจะถูกเปลี่ยนเป็น u ครับตัวนี้ ดังนั้น integrate du ส่วน u ก็เลยได้เป็น ln f u บวก c นะครับอ่ะตรงนี้ไม่ต้องบวก c เพราะว่ามันเป็น integrate ของตัวตัว mu นะครับตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราแทนค่า u กลับไปนะครับก็จะกลายเป็น ln absolute ของสามบวก x กำลังสองนะครับตัวนี้ หลังจากที่เรา integrate ตัว px dx เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะสามารถที่จะหาตัว mu ได้แล้วนะครับตัวนี้ ซึ่งตัว mu ของเราเนี่ยมันก็คือ e ยกกำลัง integrate px dx นั่นเอง นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราหามาแล้วครับ integrate px dx เนี่ยก็คือได้ ln ดังนั้น mu ก็คือ e ยกกำลังตัว ln ตัวนี้ ก็เป็น e ยกกำลัง ครับ ln ของ absolute สามบวก x กำลังสอง เหมือนเดิมครับตรงนี้ ตัว e กับตัวหลัง ln สามารถที่จะสลับกันได้ นะครับก็เลยกลายเป็นสามบวก x กำลังสอง ยกกำลัง ln e นะครับซึ่ง ln e จะมีค่าเป็นหนึ่งอยู่แล้ว นะครับดังนั้น เราจะได้ mu นะครับเท่ากับ สามบวก x กำลังสองนะครับตัวนี้รอเอาไว้เลย ดังนั้นนะครับตอนนี้หลังจากที่เราได้มิวแล้วนะครับตอนนี้ นะเดี๋ยวเราจะทำการ integrate ตัวด้านในตรงนี้นะครับได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราเอามาส่วนประกอบมาผสมกัน แล้วก็จะได้คำตอบแล้ว นะครับ ดังนั้นตัวนี้ที่เราจะหาต่อก็คือการหาตัว integrate mu qx dx นะครับอ่ะ integrate mu ก็คือเป็นสามบวก x กำลังสอง ส่วนตัว qx นะครับ ลบหนึ่งส่วนด้วยสามบวก x กำลังสอง นะครับ dx ซึ่งตรงนี้สามบวก x กำลังสองเนี่ยเหมือนกันครับตัดทิ้ง นะก็จะเหลือเป็นการ integrate ลบ dx เท่านั้นนะครับ อ่า อ่าตัวนี้เขียนให้เข้าใจง่ายๆนะครับเป็นลบหนึ่งดีกว่านะครับคือเขียนลบอย่างเดียวเดี๋ยวจะงง นะครับลบหนึ่ง dx ก็จะเท่ากับลบ x นั่นเอง นะครับตรงนี้ใส่บวก c หรือไม่ใส่ก็ได้เพราะตามสูตรมีบวก c ให้แล้ว นะครับตามสูตรคือสูตรตัวนี้นะ v เนี่ยเท่ากับ นะครับ อ่ะดังนั้นนะครับคำตอบของเรา v เท่ากับนะครับ mu กำลังลบหนึ่ง mu ก็คือตัวนี้ครับ เราก็ไปใส่ สามบวก x กำลังสอง นะครับกำลังลบหนึ่ง อ่าแล้วก็เปิดวงเล็บครับ แล้วก็ integrate mu qx dx ก็คือตัวนี้ก็คือลบ x นั่นเอง เราก็ใส่ นะครับลบ x บวกสี่ นะครับตัวนี้ อ่าซึ่งตัวนี้เป็นคำตอบนะครับจากสูตรละเกือบจะเสร็จแล้วครับ แต่เผอิญตรงนี้มันยังติด v อยู่นะครับ เพราะว่าโจทย์ดั้งเดิมเนี่ยมีแค่ x กับ y เท่านั้น ดังนั้นตรงนี้เราต้องย้อนกลับไปครับว่าเราเคยให้ v เป็นใครเอาไว้ นะครับ ดังนั้นก็คือตรงสีฟ้าตรงนี้ v เนี่ยเท่ากับ y กำลังลบหนึ่ง นะครับ ดังนั้นเราก็เลยจะต้องมาเปลี่ยนคำตอบตัวนี้สุดท้ายท้ายสุดละ นะครับ ก็คือ y กำลังลบหนึ่ง เท่ากับแล้วด้านขวาเนี่ยเราสามารถลอกมาได้เลยเหมือนเดิม นะครับ เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้